ไฟเขียว ครม.มีมติอนุมัติเพิ่ม กรอบวงเงินโครงการ ประกันรายได้ข้าว 2.8 หมื่นล้านบาท พร้อมยืนยันเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่าง ประกันรายได้ตามสิทธิ์อย่างแน่นอน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวน ชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กระผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ครม.เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ว่า เพื่อให้การจ่ายเงินชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 เป็นไปอย่างครบถ้วนแก่เกษตรกรผู้ที่มีสิทธิ์ทุกรายนั้น วันนี้ครม.จึงมีมติอนุมัติ เพิ่มกรอบวงเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 จำนวน 28,711.29 ล้านบาท ทั้งนี้ถือเป็นการเพิ่มเติมจากเดิมที่ครม.อนุมัติเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 จำนวน 18,096.06 ล้านบาท ซึ่งจะทำให้โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 46,807.35 ล้านบาท สำหรับวงเงินเพิ่มเติมที่ครม.อนุมัติวันนี้ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ค่าดำเนินการชดเชยส่วนต่าง ระหว่างราคาประกันกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โดยใช้แหล่งเงินทุนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
วงเงินเพิ่มเติมจำนวน 28,078.44 ล้านบาท จากเดิม 17,676.54 ล้านบาท รวมเป็นเงิน 45,754.98 ล้านบาท 2. ค่าใช้จ่ายในการชดเชยต้นทุนเงินธกส.ในอัตราร้อยละ 2.25 วงเงินเพิ่มเติมจำนวน 631.76 ล้านบาท จากเดิม 397.79 ล้านบาท รวมเป็นเงิน 10,029.49 ล้านบาท 3. ค่าบริหารจัดการธนาคารธกส.วงเงินเพิ่มเติมจำนวน 1.09 ล้านบาท จากเดิม 21.8 ล้านบาท รวมเป็น 22.88 ล้านบาทนะครับ ที่ผ่านมาธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินชดเชย จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 โดยจ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรในงวดที่ 1 ครบถ้วนแล้ว และงวดที่ 2 บางส่วน สำหรับเกษตรกรที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยว ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 จำนวน 1,429,135 ครัวเรือน เป็นเงิน 15,260.55 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 86.3 ของวงเงินงบประมาณ เงินชดเชยที่ครม.เคยอนุมัติไว้เดิมนะครับ อย่างไรก็ตามยังมีเกษตรกร ที่ยังไม่ได้รับเงินชดเชยตามสิทธิ์นะครับ และสำหรับเกษตรกรที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 29 พฤศจิกายน 2563 งวดที่ 2 บางส่วน และงวดที่ 3 งวดที่ 4 อีกจำนวน 2,905,043 ครัวเรือน เป็นเงิน 26,605.61 ล้านบาท และเกษตรกรที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยว หลังวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 และงวดที่ 5 ถึงงวดที่ 30 อีกจำนวน 487,370 ครัวเรือน ผลผลิตรวม 2,894,905 ตันนะครับ คาดว่าจะใช้งบประมาณ 3,888.82 ล้านบาท ซึ่งวงเงินชดเชยดังกล่าวอยู่ในกรอบวงเงินเพิ่มเติมที่ครม.อนุมัติในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จึงขอให้เกษตรกรมั่นใจว่าจะได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้ตามสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับ นางสาวรัชดากล่าวเพิ่มเติมว่า นายกรัฐมนตรีนะครับเร่งรัดประชาสัมพันธ์และดำเนินมาตรการคู่ขนาน ควบคู่ไปกับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รวม 3 โครงการ ตามที่ได้กล่าวไปข้างบนแล้วนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับ สำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ปีการผลิต 2563/64 นะครับ เพื่อช่วยลดต้นทุนการ ผลผลิตและกระตุ้นให้เกษตรกร ดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดีนะครับ ในอัตราไร่ละ 500 บาทนะครับ สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนนั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ธกส.ได้เริ่มจ่ายค่าบริหารจัดการ ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดแรกไปแล้วนะครับจำนวน 400,000 ครัวเรือนนะครับ รวมวงเงินกว่า 1,600 ล้านบาทนะครับ ครับสำหรับโครงการนี้ก็จะ ทยอยโอนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ และอีกประการหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำก็คือนะครับ การส่งเสริมพัฒนาพันธุ์ข้าว ซึ่งวันนี้ครม.ได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 1,600 ล้านบาทนะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพและปรับปรุงเครื่องจักรอุปกรณ์ ปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ของกรมการค้าข้าวนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องตรวจเช็คบัญชีนะครับ เพราะว่าครม.ก็ได้อนุมัติวงเงินเพิ่มเติมแล้ว คาดว่าธกส.จะเริ่มทยอยจ่าย เงินชดเชยส่วนต่างให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องในเร็วๆนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ